ที่บ้านของคุณกำลังประสบปัญหานี้หรือเปล่า พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่และพี่น้องของเราไม่คุยกันหรือคุยได้ไม่กี่คำมักจะมีปัญหาทะเลาะกัน ถ้าเป็นแบบนี้ต้องเช็คฮวงจุ้ยที่บ้านด่วนครับ เช็คดูว่า 1. ที่บ้านของคุณ ห้องนอนของแต่ละคนประตูตรงกันหรือเปล่า ถ้าประตูตรงกัน เป็นหนึ่งสาเหตุปัจจัยครับอาจารย์แนะนำว่าให้หาลูกปัดเล็กๆครับนะแขวนอยู่เหนือประตูนะครับเป็นการแก้เคล็ดครับนะ ต่อมาอันที่2ให้เช็คดูว่า หัวนอนของคนในบ้านเนี่ย หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มักจะเป็นตัวปัญหาหรือว่าเป็นคนที่ก่อให้เกิดเรื่องเนี่ย หันหน้าออกหน้าบ้านหรือเปล่า หรือหันปลายเท้าออกหน้าบ้านหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้ปรับนะครับให้ปรับคือนอนขวางนะครับนอนขวางบ้านจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดปรับไม่ได้อาจารย์แนะนำนะครับว่าที่ห้องครัวนะครับที่ห้องไม่ใช่ห้องครัวห้องกินข้าวหรือห้องโถงห้องกินข้าวหรือห้องโถงของบ้านนะครับให้เอารูปครอบครัวครับไปตั้งวางไว้นะครับเอาดูตอนที่แบบว่าโอ้โหมันรักกันมากเลยนะครับพ่อแม่อุ้มลูกพ่อแม่โอบลูกไว้มีลูกกี่คนก็แล้วแต่นะครับให้เอารูปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับต้องไปเช็คอีกเรื่องหนึ่ง นะครับไปเช็คเรื่องหนึ่ง ว่าที่รูปบรรพบุรุษนะครับก็คือผู้ที่ล่วงลับเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราไปตั้งรวมกับหิ้งพระหรือเปล่า ถ้าเกิดมีการไปตั้งรวมกับหิ้งพระอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้คนในบ้านร้อนรน ต้องบอกว่า หิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นพลังของแสงสว่าง ส่วน ผู้ล่วงลับไปแล้วหรือว่าบรรพบุรุษเนี่ย ในหลักวิชาเรียกว่าเป็นพลังแห่งความมืดหรือว่าพลัง หยินหยินคือเย็นเยือกเย็นนะเป็นพลังของคนตายว่าง่ายๆเพราะนั้นเขาจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับจึงจะต้องแยกกันหรือหิ้งพระกับหิ้งบรรพบุรุษเนี่ย หันทำมุมฝั่งตรงข้ามกัน นะ หันปะทะกันอันนี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งสาเหตุลองเช็คดูนะครับ หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือรูปภาพของ ลูก นะหรือว่าคนในบ้านเนี่ยหันหน้า ปะทะกับรูปคนตายหรือรูปของเราปะทะกับ บรรพบุรุษ ก็คืออันเดียวกันนะบรรพบุรุษกับลูกคนตายเนี่ยปะทะกัน ก็คือส่งผลนะครับลองเช็คดูว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าเป็นปรับแก้ด่วนครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเคล็ดฮวงจุ้ยนะครับยังไงผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่อง YouTube และ TikTok ของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ